ย้อนนึกถึงน้องที่ฝันฝันว่าน้องนอนหนุนตัก ฝันว่าน้องนอนหนุนตักที่ใต้ร่มมารักที่อ่อนลูกบางใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับคงจะจบแค่นี้นะฮะขอบคุณครับผมครับก็ ข้าวของท่านที่ไม่ได้นะที่ไม่มีรายชื่อถ้าผู้ใหญ่นะช่วยดูแลนะถ้าไม่มีชื่อจริงๆนั้นถ้าของไม่พอนะเบิกเงินที่จากหลวงพ่อไปซื้อให้นะอันนี้ถ้าบางคนมาแล้วไม่ได้รับหรือว่าตกสำรวจนะ เข้าไปนะเงินที่มีส่วนหนึ่งนั้นน่าจะได้นะเพราะว่า ครับผมจากที่หลวงพ่อนะเพราะว่าเงินนั้นมีอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทอาจจะสักสองสามพันที่เอามาซื้อข้าวสารหรือว่าสิ่งที่เดือดร้อนมอบให้กับท่านที่ไม่ได้รับ ผู้ใหญ่คงจะรู้ดีนะเพราะว่าเป็น ดูแลลูกบ้านอยู่ครับพี่ผู้ใหญ่ครับผมขอฝากนิดนึงนะถ้าครอบครัวไหนที่ตกสำรวจหรือไม่ได้รับจริงๆนะเดือดร้อนจริงๆนั้นเงินที่หลวงพ่อส่วนหนึ่งนั้นไปเบิกมาซื้อให้ได้นะ ครับผมตอนนี้ถ้าไม่พอแจกจ่ายก็อาจจะเฉลี่ยมาได้เดี๋ยวผมจะ มามอบให้อีกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับผมเงินที่จำหน่ายทีวีได้นะเอามาเติมให้เต็มกับที่ ครับผมอ่ะงั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วนะครับขออนุโมทนาบุญทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ ได้โดยทั่วถึงกันนะคะ ใครใครยังไม่ได้ลายเซ็นขอนะคะ จะกลับแล้วนะคะ ใครจะขอลายเซ็นเชิญนะคะ